สวัสดีค่ะ I am Oil นะคะ จาก GWM ชูเกตหาดใหญ่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแคมเปญต้อนรับตรุษจีนนะคะสำหรับ HAVAL H หก คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งขายดีที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ สำหรับรถยนต์ HAVAL H หก Ultra คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับแคมเปญ HAVAL H หก คันนี้นะคะ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีการรับประกันคุณภาพรถใหม่ ห้า ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้า ปี ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่บำรุงรักษา ห้า ปี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี ฟรีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด แปด ปี สำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ พิเศษเลย รับอั่งเปาส่วนลดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาททันทีเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าสนใจ test drive นะคะ สามารถเข้ามาที่โชว์รูม GWM ชูเกตหาดใหญ่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ I am Oil ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ